ใหม่ทั้งคู่นะครับตัวนี้ใหม่ทั้งคู่นะครับ ตัวเองนะครับ
ครับคู่ที่หนึ่งลงไปนะครับ
ตอนนี้ก็ขอขอบคุณนายสนามนะครับ พ่อเลี้ยงอำนาจอาจารย์จรัญนะครับแล้วก็โปรโมเตอร์นะครับในหัวเสกนะครับ ที่อำนวยความสะดวก ครับ แพ้คือ ตัว ผมไป แดงซ้ายดำขวาแดงซ้ายดำขวา เข้าข้าง เข้าข้าง เข้าข้าง
โอ้สุดยอดโอ้ สิบนาที
ไป ไปไป
โอ้เหลือ โอ้เหลือ
แดงอยู่ใต้
ลงลองสามสอง
เออ
ลองสามสอง
บางก่อนที่ที่มาชนที่นี่มันไม่สู้
แดงกินไป
โอ้พ่อจะห้านาทีมันโดนลีลาละ
ไป
โอ้แต่มัน ไอ้จังหวะพูดเลย
ดำไป น้ำเงินก็สวนมา
โอ้ยละ โอ้ยนะเออ
ดำจี้ไป
เอาละล่ะ เอาอยู่ว่าจ้างจ้างไปนั่งไปอยากไปไปไปเอาให้ได้นะ นะ
ตรงอยู่ตามก่อนนะครับ แดงไปไป
แต่ตัวแจ้คนจะแจ้ก็
แดงจี้ไปแดงเข้าไป
เอาแต่มาได้เนี่ยไอ้ผมบอก
แดงอยู่ซ้ายดำอยู่ขวาครับแดงอยู่ซ้ายดำอยู่ขวา
ไม่ดีอ่ะ
ตัวน้ำเงินจะแคบนะครับสั้นกว่า
ฟังนี่มันจะเป็นเนี่ย ฟังนี่ เต้นแย่ เต้นโอ้แต่นี่มีมีลาวมีเออบอกว่า
แดงกันไป ตัวมีเสียงอยู่ครับ
ใต้นั่นน่ะ นะโม เนี่ย
แดงเข้าข้าง แดงเข้าข้าง แดงคิ้วมาแดงคิ้วมา แดงเข้าข้าง แดงเข้าข้างแดงเข้าข้าง แดงเข้าข้าง แดงเข้าข้าง
เดี๋ยวเพชรนี่นะ
ไม่ออก
แล้วไปเดินที่ไหน
ตัวมีเสียงหน้าตัวดำนะครับ ล็อกราคาอย่างเงียบ
เดี๋ยวไม่รู้ให้เราบอกให้บัญชีมาได้
แดงไปกัน แดงลูกๆ นี่ไป แดงขวาดำซ้ายนะครับ แดงขวาดำ
ครับคู่นี้ เอา นะคู่ปิดท้ายรายการของ วันนี้นะครับ สู้กันในนี้มีวัวใหม่นะครับ แต่ตัวเลยก็เป็นทายาทของไอ้ขวัญเนี่ยก็ที่ชนะตะกี้เลยนะครับตัวเขายาวเลยนะครับ นะครับอันนี้เป็นวัววัยรุ่น อนาคตเนี่ยครับ เนี่ย ตอนนี้วงการวัวชนของเรา เพาะขึ้นนะครับ บ่เอาตามตรงแล้ว นะครับ แท็กเตอร์นั้นก็เป็นงัวที่เกิดจากเชียงใหม่นี่แหละครับ แต่เป็นการเพาะ การคัดสายพันธุ์ เนี่ยมันพัฒนาไปแล้วนะครับ มันบ่ได้เอามาลองจามอย่างสมัยชาวปีก่อนแล้วนะครับ อันนี้ก็เลยบอกเล่าเข้าสิกัน แต่ที่ ไอ้ควันพ่อมันไป วันนี้ทายาทมันลงนะครับลูกมัน นะ นี่ครับ วัวมีสายเลือดหมดครับนี่ครับ แล้วราคานี้ผมต้องบอกเนอะเจ้ามันจะขายบ่ขายนะติดต่อคนเดียว <laughs> นะครับเพิ่มมูลค่าเพิ่มอันนี้เรื่องจริงครับ สัมผัสได้ ครับและจะไปลืมนะครับหลังจบวันนี้แล้วนะวันที่สิบเจ็ดนะครับ เอามาพูดงานสั่นเรา เอางัวมาเปรียบนะครับ ท้องที่แห่งนี้ แล้วกิจกรรมวันนี้กับผมในนามของประชาสัมพันธ์ของสนามครับขอฝากปากอันน้อยๆ สายตาสองข้างของท่าน เอาไปเล่าเอาไปบอกต่อนะครับว่า เอามีสนามที่ได้มาตรฐาน มีงัวที่มีคุณภาพ ม่วนงันสันเล่ากันได้เสียกันนะครับ ตามอัตภาพตามความสมัครใจ จะมาพอได้ครับบะใกล้บะไกล แล้ว วางนโยบายเป็น ส่งเสริมการท่องเที่ยวโดย นะครับมีที่ยืนสำหรับสอบทั้งหลาย <laughs> นะครับ มาสืบชะตากัน เข้าสนามวัวชนแล้วถึงกับแก่สักคน นะครับ เอาถึงห้องถึงไอ้ถึงเฮีย ถึงโคมด
จานจานปากแกได้เลยเตียวมาหัวนู่น
<laughs>
เกลือเลยนะ
อ่ะ ของเพลงพี่ยังไม่แก่แล้วน้องเอ๋ยครับถึงวันที่ผมกับซ้อมตลอดกับห้องได้สบายเนาะ อาชมต่อครับความม่วนงานของเรา <laughs> นะครับ
หัวตรงหัวตรง
อ่านี่ครับอนาคตนะครับ
แดงกันไปแดงกันไป แดงกันไป
ที่นี่จะเป็นที่รอง เพิ่มมูลค่าของงัว เนี่ยครับ อาสองตัวนี้มีอนาคตนะครับจากสายตาของผม
ดีทั้งคู่ครับดีทั้งคู่ดีเจอดี
สามารถที่จะเป็นงัวเงินแสนเงินล้านได้อยู่ที่การฟิตซ้อม
แดงจี
เนี่ยครับ
ไอ้ดำก็เอาถึงกว่านะ
ดำ เขาสั้นแต่แคบนะครับ
เนี่ยครับดู ลีลาชัดเจนนะครับ
ทิ้งไว้ทิ้งไว้ ดำทิ้งไว้ มดมาดำมดมา
ครับเพราะฉะนั้นทุกค่ายทุกคณะที่มีวัววัยรุ่นนะครับเอามาเปรียบได้ครับ
พัดดาวรุ่งนะครับ
นะ มันก็มีดาวรุ่ง นะครับ บ้านเฮาเพิ่งเฮาว่าเกี้ยววัว แต่มันเหมือนเกี้ยวไก่นะครับ <laughs> มันก็มีติดไปนวม นะตามอัตภาพตามมิตรไม่ดี เขาจะประจวนกันบ่ได้นะครับเพราะว่าการฟิตซ้อมวัวมีค่าใช้จ่าย นะแต่เขาก็จะมาถึงขั้นกินบ้านกินเมืองกัน นะครับสำหรับวัววัยรุ่นดาวรุ่ง
ไปยอด
เพราะฉะนั้นนะครับวันที่สิบเจ็ดนี้เอามานะครับ
ไปยอด
ลูกวัวที่สามปีสี่ปี
ถึงก่อนนะตัวดำ
เอาว่ากันตามอายุ
สั้น ถึงก่อนนะแดงตัวแดง
ที่อยู่ในการสนามนี้ก็คงจะประมาณสักสามปีปลายนะครับอายุอานามะ คงประเกินสี่ปีนะครับท่านผู้ชมครับตรงนี้ผมก็ขอประชาสัมพันธ์ จากประสบการณ์เล่าสู่กันฟังนะครับ นะ เพราะว่าคอยังบอกขึ้นหนาเชื่อ นะครับ เอามาได้นะครับ เล่น ฮักที่ไหนเล่นอ้วนครับ เป็นน้ำจิ้มนะครับ
ที่สิบหกสนามกาซอบนะครับแม่ แดงอยู่ซ้ายดำอยู่ขวานะครับแดงอยู่ซ้ายดำอยู่
นะ อาจารย์ตัวหนึ่งกับพ่อที่สันกระแพง อาจารย์ตัวหนึ่งกับพ่อที่แป้ง เนี่ยครับอันนี้เลยเอาเบื้องหลังมาเล่าสู่กันฟังครับ ไม่ใช่ว่าเอามาจากการตุ้งข้าวโพดหรือไม่ได้เอาใจนะครับประเดี๋ยวมันล้าสมัยเล่า นะครับอันนี้เป็นลูกเพาะ นะครับ
แดงที่ผม
นี่แหละครับนา มันมีเลือดมันมีสายมันมีเชื้อ มันแบบการง่ายๆเนี่ยครับ แล้วมันจะเป็นอนาคตเงินแสนเงินล้านได้ครับ เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมาพัฒนาส่งเสริมกันนะครับ
แดงอยู่ขวาดำอยู่ซ้ายแดง
เอามองให้เป็นกีฬา แต่เขาก็ห้ามมาได้เพราะว่าเขามีเดิมพัน ที่เขาจะมองว่าเขาเป็นการพนันแต่มันถูกต้องตามกฎหมายครับ นะ เพราะฉะนั้นมาที่นี่นะครับ เขาอยู่ในสิ่งที่เขาชอบ แต่ใจว่าถึงเวลาบอกว่าไปที่ชอบที่ชอบไม่ได้เป็นสักบาท ไปใช้ที่ไหนก็บอกให้ เอามาใช้ที่นี่ครับหมดเงินกับเราครับ
แดงเข้ามา
ชมกันต่อครับ
แดงคมแดงคม แดงคมไหมแดงคมไหม มาหัวตรงที่กลางบอลนะครับ
นี่นะครับ แต่เจ้าเอาพ่อพ่อคุณหน้าไปแล้วนะไอ้สัน นะครับ วันนี้เอามาพอลูกมัน และกลับเรียนนะครับแท็กเตอร์นะกับพ่อที่จบตองนะครับเป็นวัวบ้านเฮาเนี่ยครับเอาแล้วไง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 ล้มก็โอ้โห นี่นะครับนะ เอายัง นี่ครับพ่อนะ
ถอยถอยถอยนะ
นะ
ไม่แน่นะครับไม่แน่นะวัวนะ
เนี่ย ยังครับกีฬาเกมยังประจบนะบัตรตัดสินเด้อ
ล้มแล้วยังลุกมาชนะได้นะครับ คราวยังมาจบจะล้มกับศพทหารนะครับ
อ่านะครับ นะ
ล้มแล้วยังลุกมาชนะได้นะ ต่อยอดไปตองได้นะครับตัวแดง
เอาแล้ว เอาพ่อกันต่อ
ถอยนะครับถอยนะ ถอยถอยถอย
เอาละตอนนี้นะครับ ตาแคว เอาไว้ไง เอายกมือ อ่ายอมครับอ่าผลปรากฏว่านะครับ
แดงนะครับแดง